เป็นไง
อืมเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมากินมะกอกฝรั่งดองนะคะ นี่ มีสองแบบ
แม่ครับ
มีดองสี่รสแล้วก็
แม่ครับ
แช่บ๊วยครับผม
อันนี้มันพัง
จะมาดูความกรอบของเขานะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่า ไอ้ที่ขายตามร้านผลไม้ใช่ไหม มันจะมีตรงกลางที่มันเป็นเส้นใยอะไรของมันอะเวลากินแล้วมันก็จะแบบติดฟันใช่ป่ะ แต่เนี้ยคือมันเป็นมะกอกฝรั่ง อ่อน อ่อนจริงๆ อ่อนแบบ กัดทะลุ ไม่มีไส้เลยเว้ย ไม่มีหกด้วย หกด้วย หกด้วยประเด็น หกพื้นไปเลยทีเนี้ย ดู อันนี้สองถุงนะเว้ย เราจะราดน้ำจิ้ม นะ ตอนเนี้ยโต๊ะอย่างเละเละมาก โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะ เฮ้ย เป็นไง อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อืม เฮ้ย มันกินได้ทั้งลูกเลยนะ อร่อย เดี๋ยวจะผ่าข้างในให้ดู ดูความอ่อน นะผ่าทะลุได้เลยเว้ย ข้างกลางตรงกลางไม่มีอะไรเลยเว้ย นี่กินได้ทั้งลูก อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อร่อยอ่ะ อืม แม่เอ้ย อร่อยอ่ะ อร่อยจริง กรอบ ในชุดเนี้ยเขาจะมีเกลือแถมมาให้ด้วย นี่ แบบนี้เลย อร่อย ของเขาดีจริง นี่ อันนี้ลูกใหญ่นะ ดูความว่ามันจะกัดทะลุไหม นะ ฟันจะหักไหมเนี่ย อือหือ อันนี้ที่เรากินจะมีดองสี่รส ดองสี่รสกับแช่อิ่ม ดองสี่รสเนี่ยมันจะมีเค็มหวานมันเปรี้ยว อร่อยอ่ะอาจจะไม่ได้แล้ว แล้วก็แช่อิ่มอาจจะมีความหวาน ความหวานหวานอมหวานนิดนึง พอกินกับเกลือพริกที่เขาให้มานะ คือ แจ่มอ่ะ โอ้แจ่มทุกดอก ไป อืม แป้งกินไหม ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ กเปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวนะมันหวานหวาน อร่อย
ไม่ใส่น้ำพริกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ยังไง
ไม่เอา
อ่ะอ่ะแม่หั่นตรงเนี้ย นิดเดียว วันนี้ไม่โดนพริก มาอยู่ตรงกลางดิตรงกล้องดิเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะ อ่ะ เป็นไง
เปรี้ยวนิดหน่อย
เปรี้ยวนิดหน่อยพอจิ้มกับเกลือมันก็จะอร่อย เด็กกินได้ไหม เด็กกินได้ไหมควรกิน ให้ชิมนิดเดียวหมูอยากชิม อร่อยจริงทุกคน
อร่อยมาก
คือถ้าไม่อ่อนจริงอ่ะมันกัดทะลุไม่ได้นะเว้ย บอกก่อน อ่ะ อร่อย
อีก
เอาอีก มีคนจะกินอีกเหรอ อ่ะ
เอ๊ะ
เอากินที่มันมีเกลือพริกเลย อื
จะ
ม
จะเอาตรงนี้ ไอ้มันลื่น
มันลื่นอ่ะ
มันลื่นนะแม่ เฮ้ยได้แล้วเอ้าตัวพริก
เฮ้ยไปแล้วนะ เฮ้ยหายไปแปดนาทีแล้วเหรอโคตรนานบ๊ายบาย อร่อย confirm อร่อยอร่อยจริง กินต่อดีกว่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย